อานาปานสติก็เป็นวิธีของการฝึกปฏิบัติสมาธิวิธีหนึ่ง ด้วยการใช้ลมหายใจเป็นเครื่องกำหนด ที่คำว่าเป็นเครื่องกำหนดก็คือเป็นเครื่องผูกจิต เพราะว่าจิตที่มันวุ่นวายระส่ำระสายเนี่ยก็คงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขาเปรียบเหมือนลิง เหมือนลิงเถื่อน ลิงเถื่อนลิงป่า หรือแม้ก็ช้างป่าม้าป่าอะไรที่มันป่าป่าที่มันเถื่อน มันพยศร้าย มันแผลงฤทธิ์ มันไม่ยอมอยู่นิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าจะฝึกมันให้เชื่องก็ต้องมีอะไรผูกมัน เช่นเดียวกับจิตเถื่อนที่มันวิ่งว่อนเนี่ย ทีนี้สำหรับเมื่อมาฝึกแบบอานาปานสติ เราก็จะใช้ลมหายใจเนี่ยเป็นเครื่องผูกจิต นั่นก็คือดึงจิตที่วุ่นวายเร่ร่อนไปเนี่ยให้มาจดจ่ออยู่กับลมหายใจ เพราะฉะนั้นพี่บอกว่าลมหายใจไปไหนก็ให้จิตตามไปด้วย ทีนี้จิตนั้นไม่มีตัวตนก็คือเอาความรู้สึกเนี่ยตามมันไป ไม่ว่าลมหายใจมันจะไปไหน มันจะออกข้างนอกก็ตามข้างนอก มันเข้าข้างในก็ตามข้างใน มันจะอยู่ตรงไหนหยุดตรงไหนตามมาทุกอย่าง ถ้าหากว่าจิตมันตามอยู่กับลมหายใจอย่างนี้ก็เหมือนกับว่ามันเป็นจิตที่ถูกผูกอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันก็ดิ้นไม่ได้ ดิ้นรนซุกซนแผลงฤทธิ์ไม่ได้ใช่ไหมคะ นี่ก็คือทำจิตนั้นให้เป็นสมาธิ แล้วมันก็จะสงบนิ่ง ฉะนั้นการที่มาฝึกอานาปานสติ ก็เราก็เป็นวิธีการฝึกสมาธิด้วยการใช้ลมหายใจเป็นเครื่องกำหนด หรือเป็นเครื่องผูกจิต เพื่อฝึกจิตที่มันเถื่อนนั้นให้เป็นจิตที่เชื่อง ทีนี้เมื่อเราใช้ลมหายใจเป็นเครื่องกำหนด หรือเป็นอาวุธในการฝึกปฏิบัติ เราก็ต้องรู้จักเรื่องของลมหายใจ คือศึกษาเรื่องของลมหายใจให้ละเอียดชัดเจนทุกแง่ทุกมุม ให้รู้ว่ามันมีคุณค่ามีประโยชน์ แล้วก็มีสิ่งที่จะเอามาใช้ได้โอกาสไหนเมื่อไหร่อย่างไร ทีนี้ก็เป็นการปฏิบัติในหมวดที่หนึ่ง ซึ่งจากหมวดที่หนึ่งอันเนี้ยเราก็จะเน้นที่การศึกษาเรื่องกายลม กายลมที่ทำหน้าที่ปรุงแต่งกาย และแต่ว่าลมหายใจจะเป็นลักษณะอย่างใด มันก็จะทำให้กายเนี่ย มีลักษณะอาการตามลักษณะของลมหายใจ เช่นลมหายใจยาวสบาย กายนี่มันก็ผ่อนคลายเยือกเย็นผ่องใส ถ้าลมหายใจหอบเหนื่อยชันกระชั้น ลมหายใจกายนี่มันก็พลอยเหนื่อยพลอยกระสับกระส่ายไม่สบายไปด้วย ฉะนั้นหมวดที่หนึ่งก็คือ ศึกษาจนรู้ว่าลมหายใจเนี่ยมันเป็นกายสังขาร คือปรุงแต่งกายแล้วก็ควบคุมลมหายใจให้สงบระงับ